มื้อนี้ครูโลมได้มีโอกาสคุยกัน กับลูกน้องเก่าของแพรวพราวที่ออกจากวงไปนะก็คือถามน้องตรงๆแล้วว่า สูยังโกรธแพรวพราวอยู่บ่สูยังน้อยใจอยู่บ่ สูยัง เป็นจั่งใดแน่บ่ตอนนี้ ลูกน้องแพรวพราวก็ ลูกน้องเก่าอะเนาะ แล้วก็บอกว่า เราบ่เคยเกลียดบ่เคยโกรธให้แพรวพราว ที่เราออกจากวงมา ก็คือย้อนคนคนเดียว ย้อนคนคนเดียว เหยียบย่ำหัวใจกันเกินไป นั่นล่ะ เป็นสาเหตุที่ออกและตอนนี้ก็คือพร้อม ถ้าแพรวพราวเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือ ก็พร้อม ที่จะกลับมาช่วย ที่จะมาช่วย นะไม่ใช่คนเดียวนะเป็นทีม น้องๆที่ออกไปเป็นทีมนะก็พร้อมที่จะกลับมาช่วย นะถ้าแพรวพราวเดือดร้อน อันนี้ก็ เฮ็ดให้เรามองเห็นว่า ปัญหาจริงๆมันเกิดจากหยัง ปัญหาจริงๆเกิดจากหยัง ตอนนั้น มันก็อาจจะว่า แพรวพราว ให้ เครดิต ทางพู้นมากเกินไปฮักเขามากเกินไป จนลืมมอง คนที่เคียงข้างกับตัวเองมานั้นก่อนหน้านั้นอีก หรือว่าบทบาทการคุยกันมันน้อยลง นะ บทบาทการคุยกันการเว้ากันการ เทคแคร์กันมันน้อยลงมันก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดขึ้นในช่วงนั้น นะ แล้วก็มีบางอย่าง ที่ลูกน้องเก่าคนนี้อยากจะบอกแพรวพราวในตอนนั้น แล้วก็เคยเตือนไว้นำว่ามื้อหนึ่งถ้าเบิ่งเด้อบ่โดนดอก นะ มันจะเฮ็ดกับแพรวพราวคือเฮ็ดกับ ลูกน้องเก่าแพรวพราว มื้อหนึ่งถ้าเบิ่ง ก็แม่นความมันอีหลี สุดท้ายก็โดน นะสุดท้ายก็โดนด้วยตัวเอง นะก็จึงได้ฮู้แล้วว่าณวันนี้ ใคร พร้อมจะอยู่เคียงข้างเราที่แท้จริง ใครรักเราที่แท้จริง ก็ดีใจเด้พี่น้องข้อยดีใจที่ว่า ขนาดมันออกไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจแต่มันก็ยังฮักแพรวพราวอ่ะ ฮักศรัทธาเทิดทูนคือเก่า แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาช่วยเหลือ กลับมาช่วยเหลือแพรวพราว เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ถือว่าผ่านไปแล้ว เหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือคนที่รักแพรวพราว คนที่เคียงข้างแพรวพราว คนที่ อุ้มชูส่งเสริมกันและกัน กับแพรวพราว ที่จะเฮ็ดให้วง มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป เรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี่ มื้อนึงมันก็จะเป็นแค่นิทาน เป็นแค่ตำนานที่ผ่านมา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกคนให้กำลังใจกัน ทุกคนให้กำลังใจกัน ดังนั้นในเวลานี้แหละ สิเห็นได้เลยว่า ใครรักแพรวพราว ผู้ใดฮักแพรวพราวผู้ใดอยู่ข้างเคียงข้างที่แท้จริง ดังนั้นการร่วมงานมันก็จะสะดวกขึ้นดีขึ้น แล้วก็พัฒนาได้ง่ายขึ้นเพราะคนที่อยู่ด้วยก็มีแต่คนรัก แพรวพราวอย่างจริงใจจริงจัง พร้อมจะเคียงข้าง และลูกน้องทุกคนนี่ก็ฮักแพรวพราว ฮักแพรวพราวเพราะว่า นางเป็นผู้นำที่ดีคนหนึ่ง เป็นไอดอลของลูกน้องหลายๆคนความเข้มแข็ง ความ ใส่ใจลูกน้องหรือว่า ความบ่อ่อนแอความต่อสู้ เฮ็ดให้ลูกน้องฮัก แล้วก็บ่เคยเอาเปรียบลูกน้อง นะเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นคนให้เป็นคนที่ให้ ลูกน้องทุกคนก็เลยฮักทั้งลูกน้องเก่าลูกน้องใหม่ สาเหตุที่ลูกน้องเก่าออกไป ก็บอกแล้วล่ะว่าเพราะคนคนเดียว นะเพราะคนคนเดียว ตอนนี้ เขาพร้อม นะพร้อมที่จะมาช่วยแพรวพราว หรือพร้อมจะให้เว้าอีหยัง ให้ แถลงการอีหยังเขาก็พร้อม สิ่งที่เขาฮู้จักสิ่งที่เขาฮู้ และเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเกิดอีหยังขึ้นเขาก็พร้อม นะ แต่ว่าก็ โดยนิสัยแพรวพราวเป็นคนที่ บ่รื้อฟื้นอีหยังมากมาย นะบ่รื้อฟื้นความหลังความเก่าอีหยังมากมายอีหยังผ่านไปแล้วก็ผ่าน บ่ถือสาเริ่มต้นกันใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอให้ต่อไปนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี ถึงอีกฝั่งหนึ่งยังบ่จบก็ปล่อย มันสิกัดได้โดนปานใด มันสิเที่ยวหากัดคนได้โดนปานใด ก็ปล่อย เดินหน้าสู้ชีวิตใหม่ เพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อวงเพื่อลูกน้องเพื่อปากเพื่อท้อง ลิตนสองหน่อย ลิตนลูกบ่อยากให้ ต้องมาพ้อปัญหาอิหยังมากมาย ย้านลูกมีปม เพราะคำว่าลูก แพรวพราวจึงเลือกที่จะเงียบมาตลอด เลือกที่จะเงียบมาตลอด นั่น ความเป็นแม่เต็มหัวใจอยู่แล้ว แต่การงานก็คือการงานการทำงานก็ต้อง อาศัยกระแสพลังโซเชียลการผลิต คอนเทนต์อะไรต่างๆขึ้นมา เพื่อให้มันสมกับการงาน ความรักก็ต้องดำเนินใหม่ ชีวิตต้องเป็นชีวิตใหม่ คนที่เข้ามาใหม่ก็ต้อง เลือกดีๆนั่นแหละต้องพิสูจน์กันหลายบทหลายอย่าง เนาะ เราเลือกเงียบมาแล้วตลอด ตอนนี้ก็ได้เว้ายังออกไปเบิดแล้ว ต่อไปเหตุการณ์ข้างหน้า อะไรจะเกิดขึ้นก็พอ นะพอ ข้อยเองก็อยากจบ แต่ที่ยังจบไม่ได้ เพราะว่า มันมีเรื่องที่จะต้องให้เคลียร์ มันมีเรื่องที่จะต้องให้ บ่ทันจบ แต่ก็ พยายามบ่หัวซา กับคนที่เขา มาด่ามาคอมเมนต์อิหยังพยายามบ่หัวซาล่ะ ก็ถือซะว่า เป็นเกมโซเชียล เราก็ด่าเขาเขาก็ด่าเราเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า เราอาจจะไม่ได้ด่าออกชื่อออกนามไม่ได้ด่าอะไรเขาจะจับไปโยงยังไงก็แล้วแต่ เราก็แซะเขาเหมือนกันเขาก็ต้องแซะเรานี่เป็นกฎธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาของโซเชียล แต่ว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องตอบโต้บ้าง อย่าให้เขามองเราว่าโง่เกินไป บางสิ่งบางอย่างก็ บ่สนใจ ถ้ามันบ่ถึงใจอีหลีข่อยบ่สนใจ ถ้ามันถึงใจอีหลีก็ จั่งค่อยตอบโต้แน่เป็นธรรมดา ธรรมดาของปุถุชน โต้มาโต้กลับไม่โกงไม่โกง <laughs> ไม่โกง ด่ามาด่ากลับไม่โกง นั่นแหละ เนาะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจ ให้ พลังงานบวกของแพรวพราวแสงทอง ทั้งลูกน้องเก่าลูกน้องใหม่แล้วก็เป็น กำลังใจให้กับ FC แพรวพราวทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทุกคน ที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างแพรวพราวมาทั้งที่ บางคนก็ ไม่เคยได้คุยส่วนตัวกับแพรวพราวอะไรทั้งสิ้นแต่ก็รัก ก็ยังรักแพรวพราวแล้วก็ต่อสู้ ให้กำลังใจแพรวพราวมาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณแทนน้องด้วย ขอบคุณ ทุกคนทุกคนที่มาให้กำลังใจครูโลมนำ นะครับให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันครับผม